สวนสุพรรณหรรษา จะมา ทำหมกหัวปีกับหมูสามชั้นนะคะ อันนี้คือเริ่มด้วยเตรียม แช่ข้าวสารเหนียวนะคะ เพื่อทำเป็น ข้าวเบื่อเพื่อเอามาโขกและทำให้เกิดความเหนียว แล้วก็จับตัวของหมกนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือหมูสามชั้น อันนี้ใช้หมูสามชั้นที่ติดหนังนะคะ เวลารับประทานจะได้เกิดความหนุบหนับ และนี้หัวปีค่ะ ซอยแล้วก็ล้างแช่น้ำมะนาวไว้แล้วนะคะ แล้วก็เสด็จน้ำขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ มีหอมแดง แล้วก็ต้นหอม แล้วก็กระเทียมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะมีพริก แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบมังลักที่ทำให้หมกเกิดความหอมนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ และอันนี้ก็คือใบตองในการห่อหมกอะค่ะ ค่ะ อันนี้เราตากไม้ ก้านมะพร้าวนะคะ เพื่อไว้กลัดใบตองอะค่ะ ส่วนอันนี้ขาดไม่ได้นะคะ คือน้ำปลาร้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ ค่ะ หลังจากเอาข้าวเบื่อลงตำแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมหอมพริก แล้วก็ ใบมะกรูด แล้วก็น้ำปลาร้า เกลือ น้ำปลา ปรุงรสนะคะ ให้รสชาติ พอดีอะค่ะ ออกเค็มปลาแรมปลาแรม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่หัวปีมันก็จะรสชาติพอดีอะค่ะ แล้วเราก็ คนเอาหมูลงไปตำคนคู่ เขาให้เข้าเนื้อเนี่ยค่ะ ปลาร้าเราก็เนื่องจากเราเป็นคนภาคกลางเราก็ใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่มาก แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหัวปีลงไปใส่ค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาหัวปีลงไปใส่นะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โดยที่ให้หัวปีเนี่ย มับลงไปนะคะ ค่ะหลังจากใส่หัวปีและเคล้าให้เข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่ต้นหอมนะคะ ค่ะและตามด้วยใบมังลักนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้นะคะทำให้หมกมีความหอมอะค่ะ จากใบมังลัก แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนำไปห่อต่อไปค่ะ ค่ะหลังจากคลุกเคล้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการห่อนะคะ นี่ค่ะ ห่อ ใบตองเนี่ยค่ะ ห่อเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งนะคะ ด้วยซึ้งไฟฟ้า เดี๋ยวรอดูการนึ่งต่อไปนะคะ นี่นะคะ เตานึ่งไฟฟ้าค่ะ นะคะ นึ่ง 40 นาทีอะค่ะ โดยประมาณ ค่ะ ตอนนี้ นี่นะคะ นึ่งทั้งหมดได้ 26 ห่อค่ะ และแกะออกมาเนี่ยค่ะ ลองรับประทานแล้ว1ห่อนะคะ รสชาติกลมกล่อมดีมากเลยค่ะ ลองทำทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ